พูดอย่างนี้นะเกี่ยวกับพี่น้องมุสลิม
ครับ
พี่น้องมุสลิมที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะอยากจะก่อนอื่นต้องอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนอกจากพี่น้องชาวไทยดื่มได้แล้วรับประทานได้นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหาร ให้ผู้ป่วยที่ยิ้มได้นี่คือตราฮาลาลนะฮะที่ได้รับจากจุฬาราชมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากนี้ก็จะมีอย.นะฮะจากกระทรวงสาธารณสุขก็เช่นเดียวกันแล้วก็เพราะฉะนั้นก็ในการดื่มนะฮะในการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ โด ซี ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมนะขอให้มีริสกีขอให้มีบารักัตขอให้มีอิหม่านแล้วก็ทุกอย่างนะขอให้องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประทานพรให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรานะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสุดยอดเพราะฉะนั้นถึงบอกเราจะนำท่านผู้ชมไปชมนะฮะแผล ที่เป็นแผล